สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มีงานใหม่มาเปิดรีวิวนะจ๊ะ Miami 282 ตัวนี้เป็นงานใหม่ งานใหม่อีกแล้ว งานใหม่นะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นกางเกงโยคะ เป็นกางเกงโยคะ แต่เป็นงาน4-5 ส่วนนะ ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะจ๊ะ เป็นงาน US เหมือนเดิมนะคุณลูกค้า ป้าย Miami ป้ายนี้นะคะ เยดี้คาปรีสปอร์ต คาปิสปอร์ต นะ ตัวนี้ กางเกงโยคะนะจ๊ะ โยคะฟิตเนส ช่วงนี้กางเกงโยคะกางเกงฟิตเนสของเราก็ค่อนข้างจะแบบขายดีนะ หมดไปหลายรหัสมากเลยนะคะ ตอนนี้จะมีพร้อมส่งแต่ตัว BB 250 เนาะ ตัวนั้นก็เป็นงาน4-5 ส่วนปนขาสั้น ราคาโปร 6,600 6,990 นะคะ ตัวนั้นเป็นเกรด A เนาะ จาก 7,900 แต่ตัวนี้มาที่ราคา เบาๆเบากว่าตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันก่อนนะ ขอแชร์แป๊บหนึ่ง มา เป็น4-5 ส่วนเลยนะลูกค้า โอ้เมื่อกี้นิวบาลานซ์เนี่ย เป็นงานคลาสไซส์นะคะ4-5 ส่วนคลาสไซส์นะลูกค้าคลาสไซส์ปนแบรนด์มาเลยนะ ตัวนี้เป็นของงานนิวบาลานซ์เนาะ ผ้าใหม่อยู่นะ เฮ้ยผ้าใหม่นะ Under นะคะ ส่วนโทนสีมันก็คล้าๆกันมาเนาะ สีดำแล้วก็สีอื่นๆโทนสี แต่ความใหม่ผ้าใหม่ ผ้าใหม่ให้นะ ให้เลยผ้าใหม่ คลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะ มีเข้ามาไม่เยอะนะ มีเข้ามาไม่เยอะ มีเข้ามาน้อยเดียว แต่มันเป็นรหัสใหม่อะเนาะ ก็เลยแบบเอามาเปิดให้ชม ลูกค้าท่านไหนที่ถามหางานกางเกงฟิตเนสกางเกงโยคะอยู่นะ รุ่นนี้ แต่อันนี้เป็น4-5 ส่วนนะลูกค้าเป็น4-5 ส่วนเด้อ ส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะ น่าจะพอๆกับ ไม่ดิป้ายมูลตัวนั้น40โลอันนี้45กิโล น่าจะ200บวกอยู่นะ น่าจะ200บวกนะคะเดี๋ยวนับให้ทีนึงเนาะ American Eagle ก็มี ผ้าสวยมากเลยนะลูกค้า ผ้าใหม่นะคะผ้าใหม่เลยอ่ะ ผ้าสวยผ้าสวย Under ลูกค้าท่านไหนที่ขายแบบขา4-5 ส่วนเนาะกางเกงโยคะกางเกงฟิตเนสเนาะ ช่วงนี้ก็ หลายๆป้ายก็หมดนะ หลายๆป้ายก็หมด ตอนนี้มีอยู่แค่ไม่กี่ป้ายนะจ๊ะพร้อมส่ง ไม่ใช่ แต่ผ้าใหม่นะคุณลูกค้า ใช่แล้ว อาจมีทรงแบบนี้ถ้าคนอวบใส่มันก็รัดอยู่นะ แต่สำหรับคนผอมมองมันอาจจะแบบมันเป็นเหมือนขากระบอกอะ แต่ก็ขากระบอก มันมีแบบนี้ด้วยนะ พี่เพิ่งมันมีแบบนี้ด้วยนะ คุณสุนิสา
ส่งลิงก์ให้แล้วไม่รู้เข้ามา
คุณสุนิสา
ให้หลาย
นี่แบบนี้มีด้วยนะจ๊ะมาเร็ว น่าจะเหมือน177อยู่ คุณสุนิสาบอกว่าจะเอา4กระสอบแต่มันมาแค่3ผ้าใหม่นะจ๊ะ แต่หนูก็ไม่เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันติดทรงแบบเมื่อกี้เยอะไหม แต่หนูว่าถ้ามันมีมันก็มีแหละ ผ้าใหม่ผ้าใหม่ผ้าใหม่ผ้าสวย แต่คุณสุนิสาอยากได้ขายาวหรือเปล่า อันนี้มันเป็นขา4-5 ส่วนอะ ดีบ็อก ว้าว ดีบ็อกแบบตะโกนอยู่นะ นี่45 กิโลนะคะน่าจะประมาณ200บวกนะ เควิน CK แบรนด์ก็ปนมาเยอะอยู่นะคุณลูกค้า แบรนด์ก็ปนมาเยอะอยู่ ราคาไม่แพงนะลูกค้า ย่อมเยาย่อมเยา สวยด้วยนี่นะ ไนกี้ เขารู้หรือเปล่าว่าเอามารีวิวน่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่ามีแต่สีดำอ่ะข้างบนน่ะ มีสีด้วย อยู่นี่ลูกหนึ่ง อยู่นี่ลูกหนึ่ง282อุ้ยสวย ใหม่คุณลูกค้าใหม่นะ สภาพใหม่แต่กระสอบรีวิวอาจจะมีแบบ ต้องเอาไปซักอะต้องเอาไปซักสภาพผ้าใหม่แต่มันมีกลิ่น นิดนึง เนี่ยคุณสุนิสาจ๋าคุณสุนิสามาซื้อเร็วมีขาบ้านด้วยนะ นิวบาลาน สวย สวย ผ้าใหม่ผ้าใหม่มากเลยนะ ลูกค้าจ๋าผ้าใหม่มากเลย
सब्जी मैच कर लेंगे, पूछो पूछो सब्जी मिल गई।
อันเดอร์ ลูกค้าไม่เห็นอันนี้ไลฟ์สดแน่ๆเลย แล้วลูกค้าก็จะมาถามตอนที่งานหมดแล้ว ใหม่คุ้ม ชัวร์คุณลูกค้าซื้อไปนะคุณลูกค้า ปลาบปลื้มใจในความผ้าใหม่แน่นอน นะซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะ ซื้อไปถูกใจชัวร์ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะซื้องานกับที่นี่นะลูกค้า ติดใจทุกราย <laughs> ซื้อแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำทุกรายนะลูกค้า
แล้วก็ ใส่ด้วย
ซื้องานจากที่นี่คุณลูกค้าไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกลัวเอาลูลูนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าจะได้สินค้าที่แบบ รีวิวอีกอย่างแล้วก็สินค้าซื้อไปได้อีกอย่างไม่นะคุณลูกค้า งานรีวิวแบบไหนงานกระสอบใหม่ก็ประมาณนั้นเลยนะคะแค่ต้องไปลุ้นแบรนด์ลุ้นอะไรเองแค่นั้นแหละเนาะ ตัวนี้เข้ามาแค่3กระสอบนะคุณลูกค้าจ๋า เป็นรหัสใหม่ก็เลยเอามาเปิดให้ชม แต่เหมือนมีคนถาม178อยู่นะ แต่จำชื่อไม่ได้อ่ะแต่บอกว่าหมดแล้วอ่ะ
คนที่ถาม
อ๋อ
ให้หลายคน
ใช่ใช่
ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อหมดแล้ว
เนี่ยลูกค้าชอบมาเห็นตัวบางคนเนี่ยก็คือแบบมีของเคยถามมาก็จะแจ้งไปอยู่นะลูกค้า แต่กว่าลูกค้าจะอ่านลูกค้าก็ ไม่ทันละ มีคนอื่นซื้อไปก่อนละ ซื้องานที่นี่นะคุณลูกค้ามีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องไวด้วยนะจ๊ะโนพูดเหมือนขายดีอ่ะ แต่มันก็จริงนะคุณลูกค้าบางรหัสอ่ะคุณลูกค้ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะถ้าคุณลูกค้าไม่ไวอ่ะ สีแบบโอ้โห สีสันมากคุณแม่ คุณแม่คุณน้าคุณป้าคุณยาย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวโกยมาก่อน ใครจะซื้อก็รีบซื้อนะจ๊ะถ้าเห็นอยู่ก็ รีบตัดสินใจนะจ๊ะก่อนหมดนะ ไม่มีลูกค้าคอมเมนต์เนาะ อุ๊ยอันนี้เป็นแบบเชือกผูก มีตรงผูกแบบ ตรงขาเป็นโบ ตัวนี้นะคะกางเกงโยคะกางเกงฟิตเนสเนาะขา4-5 ส่วนนะคุณลูกค้ามันจะเป็นขาแบบ ขากระชับเขาเรียกอะไรนะรัดกล้ามส่วนใหญ่จะเป็นรัดกล้ามแต่มันมีทรงขากระบอกปนมาด้วย ใครอ่ะ
ที่คนที่คิดถึงยอดอะ
ไม่ได้บอก มันอาจจะมีติดขากระบอกมาด้วยนะคะแต่ไม่เยอะเล็กน้อยตามที่แบบจับขึ้นมาโชว์เนาะมีประมาณนั้นแหละคุณลูกค้าไม่ได้เยอะเนาะ สีสันมาก ผ้าใหม่อันนี้ของแก๊ปนะคะ แก๊ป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  ไนกี้ สวยจะสวย อันนี้เป็นลายแบบ ทหารป่าไม้หน่อยๆ อ่ะลูกค้าจ๋า งานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะไมอามี่ ป้ายนี้ นะจ๊ะไมอามี่282เนาะจะเป็นกางเกงโยคะกางเกงฟิตเนสขาสี่ห้าส่วนเกรด A ผ้าใหม่ผ้าใหม่เลยนะลูกค้าตัวนี้ผ้าใหม่เลย เกรด A นะจ๊ะ45 กิโลงาน US นะคะ รีวิวจะส่งให้ฟรีเหมือนเดิม รับเอ็นรถ300นะคะคุณลูกค้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เพจด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่รับลูกค้าท่านไหนที่ แอดมินส่งลิงก์ไปให้ดูแล้วดูแล้วถูกใจก็รีบ CF นะจ๊ะ เข้ามาแค่3กระสอบเท่านั้นนะ ตัวนี้ ขอบคุณค่ะ